สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์
นะคะเดี๋ยวพ่อรีบทำเด้อเพราะว่าแม่ลบออกหมดแล้ว แม่ลบของหนูออกหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่พอไงรีบไว้ก็ค่อยรีบรับก็ได้ แต่ว่ารีบไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ100แชร์นะครับ100แชร์100ท่านรีบเข้ามานะครับมาดูเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านมาดูเอานะครับ มาดูนะครับสายวิ่งลูดนะครับทุกท่านนะเอาไปวิ่งลูดเด้อ100ท่าน100แชร์นะครับ100ท่าน100แชร์นะครับ วันนี้ใครได้ลาวสตาร์เห็นไหม ลาวสตาร์ก็พังพี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงถึงเมื่อ นะครับวันนี้ขอให้แตก3ตัวนะครับ ขอให้แตก3ตัวนะครับลาวพัฒนาของเราวันนี้นะ100แชร์นะครับ100แชร์ ใครที่จะเอาตัวฟันนะครับใครที่จะเอาตัวฟันตัวเน้นจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับเข้าฟรีจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ลาวสตาร์กับพังพี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงถึงเมื่อ ฝากกดแชร์นะครับ100แชร์นะครับกันนะ เปลี่ยนอีกแล้วครับพี่น้อง จุด ล่างยังไง นิ่งเลยครับพี่น้องหน้าจอ มีคนดูป่ะนี่100แชร์นะครับ100แชร์ ให้เข้ามาดูเอานะครับ สาธุสาธุครับพี่น้องเด้อขอให้แตก3ตัวเด้อศูนย์จงมามันศูนย์มาเนี่ยขั้นศูนย์มาเนี่ยเขากับศูนย์เด้อพี่น้อง มีศูนย์บ่นี่ ดูเอานะครับทุกท่านนะสวัสดีคนดู22ท่านครับมาเห็นแล้วใครเห็น ใครอยู่ในนี้นะครับใครแชร์แล้วพิมพ์ขึ้นมาหน่อย สิเป็นที่จังมือนั่นนี่พี่น้อง ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวหน้าจอนะครับเน็ตมันจะตัด นะครับ พิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับทุกท่านนะ100แชร์ครับ100แชร์นะครับทุกท่านนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีคนดู26ท่านครับ8อย่างน้อนี่เนาะ8หรือเลขอย่างน้อพี่น้อง
ฮะ
ยังไม่ได้รีบมา ยังไม่ได้มาเดี๋ยวพ่อไปให้นะ
พ่อไลฟ์สดกี่นาที กี่นาที
มีผู้ใดอยู่นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่ก้อยมานะครับมาเร็วๆสวัสดีครับอชัยสวัสดีครับทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในนี้พิมพ์เลขที่เห็นขึ้นมาให้หน่อยครับ ถ้าเราไม่พิมพ์เน็ตมันไม่รันมันเป็นน้ำเน็ตเหรอครับพี่น้องเป็นน้ำเน็ตนั่นแหละ มันจะตัด เน็ตมันจะตัดนะครับทุกท่านนะ งวดที่แล้ว101นะครับทุกท่านนะ101แล้วมันมีเลข5อยู่ใต้เลข1นะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับลองย้อนกลับไปดูภาพที่อนะครับเลข5ชัดเลยนะครับ51นะครับทุกท่านนะไปดูเอานะครับไปดูเอา ลองย้อนกลับไปดูเอานะครับทุกท่านนะ ขอให้เป็นเลข8นะครับ ขอให้เป็นเลข8เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เป็นเลข8สวัสดีคนดู34ท่านครับ100ท่านเข้ามาเร็วๆผู้ใดเห็นเป็นเลข0ผู้ใดเห็นเป็นเลข9เพราะว่าน่าจะเป็นเลข9นะครับทุกท่านนะ โอ้เลข0ครับพี่น้องมี0บ่ ศูนย์หรือเก่าเนาะนี่เนาะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็ว จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าห้องวีไปเอาไปดูนะครับทุกท่านนะว่าเลขธูปจะตรงกับเลขสูตรอไหมนะครับทุกท่านนะ ไปดูนะครับ งวดนี้นะครับทุกท่านนะอชอบ7กับ3นะครับเลขวิ่งรูดของอ7กับ3นะครับทุกท่านไปดูนะ เลขยังเนี่ยครับพี่น้อง เลข9นะครับ เลข9นะครับทุกท่านนะ เลข9นะครับ เก้าอย่างน้อพี่น้องเนาะ93 94 95บ่ ดู6กับ9 <laughs> ใครเห็นเลขอะไรก็พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับเพื่อนนะสวัสดีคนดู35ท่านครับมาเร็วๆ100ท่านนะครับ ใครที่อยู่ข้างนอกเข้ามาเร็วๆ เรียนวิ่งรูดนะเด้อพี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงได้จับตาทุกท่านดูดีๆนะครับจับตาดูเลขตัวน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สิมักมาสอนกันเด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวเล็กๆนะครับทุกท่านนะ เลขตัวน้อยๆครับ เลขจะออกมักออกซ่อนกันตัวน้อยๆงวดที่แล้วไปไล่เบิ้งรูปภาพจะเห็นตัวเลขหานะครับพี่น้องเนาะ จะเห็นเลขหาติดกับเลขหนึ่ง ดูข้างล่าง ไปไล่ดูรูปภาพนะครับเพื่อนนะ ดูเอานะครับทุกท่านดูเอานะซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ก็หาซีบ่ <laughs> ดูเอานะครับทุกท่านนะ เล่นวิ่งลูดได้เลยนะครับธูปปู่นะครับทุกท่านนะ งวดที่แล้ว10101นะครับ100แชร์อย่าลืมกดแชร์นะครับ100แชร์เด้อ เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับทุกท่านนะ ขอให้แตก3ตัวสาธุสาธุเนาะพี่ก้อยเนาะ ขอให้ปังๆนะครับเอาเหล็กคือออกติดกันนะครับวันนี้ครับ8แท้ๆครับพี่น้องวันนี้8ยังเนาะเอาบันเหนียว86บ่8689นะครับทุกท่านนะ8689นะ คันมา8นะพี่น้องเด้อกลับหัวกับคักบัตรนี่8689 8หรือเลข0หรือเลข2หรือเลขอย่างเนาะสวัสดีคนดู46ท่านขอ100ท่านขอให้แตก3ตัวได้พี่น้องเด้อ เข้ามาดูเอาผู้ใดเห็นเลข7ใครเห็นเลข7มานอ ผู้ใดเห็นเลข7คือออกครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ เลขรัฐบาลงวดนี้เดี๋ยวเอาจุดให้นะครับทุกท่านนะ บนคือเอาแล้วครับพี่น้องขอแตก3ตัวเลย บนขอแตก3ตัวเลยครับพี่น้องบน ไว้งวดที่เราปูให้แต่เอาบ่เปลี่ยนเนาะครับพี่น้องเนาะ ปูให้มานะครับถ้า แต่ก็พูดอยู่ในไลฟ์สดนะครับ7ตัวหนึ่งให้เล่นเป็น1นะครับไม่งั้นเราก็ได้ทั้ง3ตัวนะครับ761นะครับทุกท่านนะ แต่งวดนี้ขอตรงๆเลยครับพี่น้อง ให้ติดตามหน้าเพจนะครับเดี๋ยวอจะบอกว่าวันไหนนะครับทุกท่านนะ ให้ตรงขอให้ตรงกับวันพระเนาะพี่น้องเนาะ100แชร์100ท่านนะครับใครที่แชร์แล้ววันนี้ขอให้ปังๆนะครับ50ท่านเข้ามาเร็วๆ50ท่าน100ท่านนะครับใครที่จะเอาเลขสูตรนะครับ ใครที่จะเอาโอ้ย90บ่พี่น้องนี่0บ่90 60ใครที่จะเอาเลขสูตรนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์เข้าไปด้านล่างนะครับ เห็นลิงก์ไหมครับทุกท่าน50ท่านเห็นไหมครับ จิ้มลิงก์เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยไปดูนะครับ ไปดูนะครับวันนี้นะครับเลขอก็มี0นะครับทุกท่านนะ90อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ90อย่าลืมกลับหัวนะครับทุกท่านนะ ดูให้จบนะครับใครอยากได้เลขอะไรพิมพ์มา ดูให้จบนะครับบนเนี่ยได้ครับพี่น้องเลขมันมาไกลซ้อนๆกันเห็นบ่หา1หา2หา3มา92 90 91ได้บัดนี้ ระวังนะครับทุกท่านนะระวังดูเอานะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออเห็นเลข7นะครับว่านะ โอ้70ครับพี่น้อง ตรงกับตัวฟันซะบ่70ซะบ่นี่ สาธุสาธุ สาธุปู มื้อนี้ขอให้แตกเด้อบ่เอาเลขวิ่งขอ3ตัวตรงๆบ่เอาเลขวิ่งบ่เอาเลขรูดขอ3ตัวเลยเด้อปูเด้อสาธุวันนี้ใครได้ลาวสตาร์นะครับเลขกลับหัว นะถ้าอจุดตอนกลางวันให้เล่นห้างนะครับทุกท่านนะเล่นห้างวีห้างปกติเล่นลาวสตาร์นะครับ3ตัวนะครับ3หวยนะครับวิ่งลูด ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ3ตัวไม่ต้องไปคิดมากครับมาแน่นอนนะครับทุกท่านนะเลขปู่ยังไม่พลาดนะครับทุกท่านนะผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงวิ่งลูดยังบ่พลาดเด้อเลขปู่เด้อมาใครเห็นเลข90พิมพ์ขึ้นมา ใครเห็นเลข90พิมพ์ขึ้นมาทุกท่านนะ ใครเห็นเลข90ใครเห็นเลข70มันอพิมพ์ขึ้นมา เห็นเลข7เด้อพี่น้องข้างเลข0เห็นบ่เห็นคือกันบ่นี่ อ๋อเห็น7นะครับเพื่อนนะ7โอ้โตมันกึ่งเห็นบ่ทัน901 พี่ชายวินเทจบอกว่า901นะสาธุสาธุ51ท่าน100ท่านเข้ามาอีก50ท่านผู้ใดอยู่ข้างนอกเขามาเบิ้งได้พี่น้องนะให้เข้ามาดูเอานะครับ ให้เข้ามาดูเอาหลังศูนย์มีเลข2ใส่ละเลข2เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งดีๆก็เป็นเลขหาบ่ได้พี่น้อง เลขลาวเรานะครับธูปปู่นะจะชอบออกตัวเล็กๆนะครับจะมักออกตัวน้อยๆนะครับพี่น้องเนาะตัวใหญ่เป็นตัวรักเอามักเอาตัวน้อยๆมาใส่พี่น้องสังเกตเบิ้งเด้อหลายรอบเราพี่น้อง งวดนี้ก็ขอตัวใหญ่ๆนี่ครับพี่น้อง งวดนี้ก็ขอตัวใหญ่ๆนะครับให้ออกเด้อ3ตัวตรงเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุปู่90นะครับ ใครเห็น90นะครับ มีฮอตเลขหาบัดนี้ คือสิมีหลายเลขกันเนาะปู่59 50 50ท่านสวัสดีครับ100ท่านเข้ามาเร็วๆ100ท่านเข้ามาเร็วๆ ใครจะเอาตัวฟันใครจะเอาเม็ดเดียวจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปนะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์ถ้าไม่เห็นลิงก์อยู่ด้านล่างออกไปหน้าโพสจะเห็นลิงก์ตัวสีฟ้านะครับเพื่อนนะจิ้มเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับเข้าฟรีนะครับเพื่อนนะ ตอนนี้ยังเข้าได้ไม่เต็มนะครับยังเข้าได้ไม่เต็มนะครับเพื่อนนะใครที่ยังไม่เข้าห้องวีนะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยสวัสดีคนดู60ท่านครับมาเร็วๆ100ท่านนะครับ100ท่านเข้ามาเร็วๆ100ท่านเข้ามาเร็วๆทุกท่านเข้ามาแคปเอามาขอเอา900ป่ะ908นะแม่เนาะ ดูเอานะครับ ดูเอาหัวกลมๆอีกแล้วครับพี่น้อง หัวกลมๆอีกแล้ว สาธุสาธุ ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ให้ซื้อขึ้นซื้อลงสวัสดีคนดู60ท่านนะครับ100ท่านเข้ามา ใครจะเอานะครับใครจะเอา เลขสูตรเม็ดเดียวจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะ สวัสดีคนดู64ท่านครับ มาให้ถึง100ท่านถึง100ท่านขอให้ปู่แตก3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ900หรือ908หัวกลมๆทั้ง4ย่านเป็น8นะครับพี่น้องนะ ซื้อขึ้นซื้อลงครับพี่น้อง ถ้าเป็น8จริงๆให้ซื้อขึ้นซื้อลง80 89 87นะครับ89 87นะพี่น้องนะ มาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาก่อนจะออกจากไลฟ์ให้ทุกท่านพิมพ์ขึ้นมานะครับทุกท่านนะอว่าเป็น8นะครับทุกท่านนะ ก่อนออกจากไลฟ์พิมพ์ขึ้นมานะครับทุกท่านนะมาพิมพ์ขึ้นมานะครับทุกท่านนะ แล้วกดหัวใจรัวๆ ใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมาแล้วกดหัวใจรัวๆ สาธุสาธุ08ละบอ08ละบอพี่น้อง ขอให้แตก3ตัวใครที่จะออกจากไลฟ์นะทุกท่านนะ52ท่านนะครับให้พิมพ์เลขที่ตัวเองชอบขึ้นมาเท่ากับเราขอปู่นะครับทุกท่านนะ พิมพ์เลขนั้นขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์นะครับทุกท่านนะ ให้พิมพ์เลขนั้นขึ้นมานะครับ เท่ากับเราขอพรปู่นะครับทุกท่านนะ ผู้ใดเห็นเลขยังครับพี่น้อง โอ้ย900สบอนี่เนาะ ขอ8จากตัวนะ สิได้มั่นใจสิได้อัด909ครับพี่น้อง โมเมนต์8เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ909นะครับ908นะครับทุกท่านนะ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ609นะครับ 609นะครับทุกท่านนะพิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์นะครับทุกท่านนะ ฟังนะครับทุกท่านนะ906นะครับ ให้แปลงเป็นตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ909 906 96 97 98นะครับ แต่วันนี้ชอบ0นะครับชอบ0นะ บนเนี่ยเด้พี่น้องเด้อ หวยเล่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ออกตองก็ออกมาแล้วครับพี่น้อง นะ ออกตองก็ออกมาแล้วใครเห็นเลขตัวเล็กๆนะครับให้แคปแล้วก็ไปแปลงเลขเอาเด้อพี่น้องเด้อ ดูดีๆนะครับเดี๋ยวมีเห็นเลข5ตัวเลขข้างเลข0อ๋อเห็นเป็นเลข7นะครับ นะครับทุกท่านนะ ชัดไหมครับ นะดูเอานะ ดูเอานะครับก่อนออกจากไลฟ์พิมพ์มาเร็ว เดี๋ยวอจะลงไลฟ์แล้วนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวไปส่งหวยแอดมินก่อนนะครับ ส่งเลขล่าวันบัตรนี้พี่น้อง ไปดูนะครับให้เข้าไปดูนะครับเลขอมี0เลยเลี้ยงเต็มเลยครับพี่น้องมีแต่0 25ตัวเล็ก 50บ่พี่น้อง โอ้เบิ่งซอยกันเด้อ แต่อเห็น7นะครับอเห็น70นะครับ อเห็น70นะครับทุกท่านนะ ใครที่เห็นเหมือนอก็ไปซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้ออจะซื้อ70นะครับเพราะว่ามันตรงกับตัวฟัน <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อขอให้มาขอให้ปังนะครับอจุดเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอโชคขอลาภปูนะครับพี่น้องเนาะ ขอโชคขอลาภเนาะ95นะครับอย่าลืม นะครับเห็นโอ้ยเบิ่งทั้งเบิ่งทั้งหลายตัวครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับใครที่จะเอาเลขตัวฟันก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเรามาเอาเลขธูปเลขปู่นะครับสายหั่งนะครับสายหั่งสายลาวสตาร์นะครับไม่ต้องไปดูที่อื่นเลยนะครับทุกท่านนะมาเอาเลขธูปปู่ไปเล่นเลยเล่นได้นะครับซื้อขึ้นซื้อลงไม่ต้องรูดครับพี่น้องถึงแน่นอน พรุ่งนี้เจอกันนะครับ 14:10 น.เรามาเจอกันกับธูปปู่สายหั่งสายลาวสตาร์วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับทุกท่านนะ ขอให้ปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ มา พิมพ์ขึ้นมา ก็ให้อีก2 นาทีใครที่ยังไม่พิมพ์พิมพ์มาเลยครับ พี่ติ๋วมาแล้วนะครับทุกท่านนะ ใครจะตามได้นะครับตามพี่น้องเราที่พิมพ์ขึ้นมานะครับใครที่แปลงเลขบ่เปลี่ยนได้พี่น้องเด้อ